นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้มนก็ล้างเห็ดที่สะอาดมากๆแล้วครับพี่น้องเนาะ ฮัลโหลแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่นะฮะ คือเป็นเห็ด มันมนเอาเห็ดปลอดคันนะฮะมนก็แต่รูมันไม่สีม่วงก็แสดงว่ากินได้ครับจะแกงใส่ชะอมนะครับจะกินกับน้องลืนอืม แล้วก็เห็ดถ่านขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เห็นแล้วน่าจะอร่อยมากๆแต่ว่ามนจะแกงแบบว่าใส่ชิ้นใหญ่ๆไปเลยนะครับ อร่อย แน่นอนเราไปแกงกันดีกว่า นี่เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปครับนี่อัลโลโหน้ำปลาเหลียก พริกลิบบ่มีก็ใส่พริกแห้งเทียนค่ะ แต่ว่าจะเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ไม่ค่อยแหลกเพราะว่ามันเหนียว อืมก็ไม่ค่อยก็เดี๋ยวเอาน้ำล้างโคกค่ะต้องใส่น้ำล้างโคกลงไปมันถึงจะนัวค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ เดือดแล้วใส่เห็ดค่ะ โอ้น้ำเหลือแล้วเที่ยวค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็เอาเห็ดพญานาคของเรานี่ลงไปเลยครับนี่ มันก็กินครั้งแรกเหมือนกันเลยนะนะเห็ดถ่านสีขาวนี่ไม่เคยได้ยินนะ เห็ดถ่านสีขาว ลงไป แล้วก็เห็ดอะไรนะเห็ดอ่าเค้กขนมชั้นของเรานี่ลงไปนี่ หน้าตามันก็น่าทานที่เดียวครับพี่น้องยังไม่สุกเลยนะเนี่ย โอ้ยเห็ดก็คือเห็ดแกงเห็ดอะเนาะแล้วก็สะโอมเราใบแมงลักน้ำมันใส่ที่รังค่ะ อืม นี่อร่อยก็เขาเรียกว่าแกงขนมชั้นครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า เป็นยังไงมาดูทีหลังนะครับแต่ว่ามันไม่เคยกินจริง แต่ว่าเห็ดนะเห็ดผึ่งที่มนกินครั้งที่แล้วมันไม่เหมือนมันไม่เป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันก็กินได้ครับมนคิดว่ากินได้นะมนรวมไปแล้วอ่ะ นี่น้องลื่นเขาเอาใบแมงลักมาให้ครับไว้แล้วมนปลูก มนปลูกเอ้ยไปล้างก่อนสิจ้าอืม มนปลูกอะไรนะมนปลูก ผัก ในกระสอบปนค่ะ นี่ครับพี่น้องอุ้ยเลือดแล้วครับเลือดแล้วครับ เห็ดของเราก็น่ากินที่สุด ถ้าเอาแบบว่า นางเอกของเราชะอมลงไปเนี่ยแซ่บเวอร์ทุกรายการนี่ แต่ว่าเห็ดเนี่ยต้องให้มันสุกๆสักหน่อยก่อนนะครับพี่น้อง แล้วก็ แล้วก็อันเนี้ย คือเป็นผักหั่นแต่เป็นพี่น้องกันหรือว่าเป็นแฟนกันกับ อ่าใบแมงลัก มันมาพร้อมกันนี่เขาต้องใส่ลงไปก่อนนะ นี่ครับพี่น้องตอนนี้ก็หมุนไว้ใส่ นางเอกของเฮาแน่ชะอมครับชะอมชะอมไม่ได้เอาตั้งตั้งอีนะ อืม ชะอมชะอมแล้วก็ใบแมงลักใบแมงลักค่ะนี่แหละโอ้ใบลักเห็นไปกี่ปนนั่นแหละนะ ใบแมงลักก็ใส่เยอะเยอะจะได้หอมเยอะเยอะ ทึก ท่านี้ก็คนแต่มือเหนือก็ กินได้อะครับโอ้ยน้ำก็นอนน้องเดินเขาเสือจังกะ ประเทศอ่าสวิตเซอร์แลนด์ที่น้ำท่วมอ่ะ ประเทศไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอร่อยเห็ดยังกับทองคำเลยนะไม่ได้แกงทองคำแล้วกัน เพราะวันเราเขาก็บอกว่า เห็ดชีทองเนาะ อืม ชวดเบิงชวดเบิง อืมมาแล้วครับพี่น้องร้อนๆเลย อ่ะถอกมังวะ โอ้โห ร้อนจิบหาย เออขอโทษครับพูดจาไม่พอเลย นี่ครับ ปิดกำก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
อืม ที่มากับเจ้าดิค่ะพักสันใจเย็นหมดแล้ว ใช่ไหม อืม อร่อย เห็ดถ่านขาวเห็ดปอดคำเห็ด เห็ดพึ่ง น้ำได้เยอะน่ะ มีปรุงกำขังอันนี้เปล่า เปล่าเขาจิ้มด้วย ปุ่นเดียวก็แรงกลับมาเพิ่นว่าเพิ่นกินอ่ะ เพิ่นว่าบ่เฮ็ดปุ่นเดียวก็แรงกำเพิ่น เอามักน้ำอ่ะน้ำน้ำมันน้ำ อืม มันไทยไข่กันอ่ะ
ไม่ไข่มอนเนี่ย ไม่ไข่มอนเนี่ย
อืม เอาสิ่งบางอย่างพวกผมลองกินด้วยผมพูดนะ ไปทานเขา อืมถ้ามีหน่อไม้ให้อีกเนี่ย อร่อยนะ เอาหม้อมาตั้งน้ำมาใส่ข้างใน หดเลย อืม ปะ อืม อืมหอม หิวมากันไปนำมันไม่ทันแล้วมา
ทำไมมาว่ามัน
มา อ่า มันเคยกินแกงเห็ดประเทศไทย เห็ดมันมีนิดเดียวเนาะมันแพงหายาก อืม ตะไคร้ เห็ดผึ้งมันจะเหมาะมันจะออกลื่นๆแล้วก็จะหยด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 นะฮะ โอ้โหเห็ดผึ้งครับ อร่อยจริงๆนะครับ อร่อยไม่อร่อยอย่าบอกใครเลย จริงๆ อันเคยขนาดเป็นพริกพะหาง พริกเนี่ยนะเราเป็นน้ำ อ้าวเกือบเกือบ อืมฟ้าร้องฝนจะตก อร่อยร้อนมากเลย วันนี้มนเออมนมาอยู่ที่นี่นะ มนไปสำรวจป่ารู้แล้ว ว่ามีที่อะไร ที่เห็ดมันออกแล้วก็เก็บได้บ้าง เผ็ดจริงๆโอเคครับพี่น้อง มันก็ลาพี่น้องไปก่อนครับตอนนี้มันก็ คือยังไงร้อนก็ร้อนแล้วครับเมื่อกี้พอดีว่า มันตัดไปครับ โอเคครับ อร่อยจริงแต่ว่าต้องกินให้หมดเลยนะครับเพราะว่าแต่มนต้องตัดต่อใส่ลายคลิปตั้งแต่มนหามาขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ